สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมทินโชคกมลกิจครับ
ผมเบสณัฐพงษ์ผู้ภักดีวงศ์ครับ
นี่คือรายการวิจัยไทยคิดนะครับ รายการที่เรานำเสนอผลงานการวิจัยนะครับ วิทยาการความรู้ต่างๆ เป็นฝีมือของคนไทยทั้งนั้นเลย
ล้วนๆ
มานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้รับทราบนะครับ ว่าคนไทยเรานั้นมีฝีมือครับ รายการนี้สร้างสรรค์โดยนะครับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกวและทีวีไทยแห่งนี้ครับ คุณเบสครับ คุณเคยเห็นสิ่งนี้ไหมครับ
อะไรครับ
อันนี้นะฮะ อันนี้คืออะไรครับ
โอ้โหคุณ ถามใครถามใครนี่ผมคนไทยคุณ
ครับ อันนี้คือข้าวแตน
อร่อยด้วย
คุณลองทานดู เออ เป็นไงครับ
กรุบกรอบ
กรอบมาก
อร่อยคุณทานดูดิ
ถูกต้องไหมฮะ ของทอดนะฮะ ส่วนมากมักจะออกมาเป็นลักษณะนี้
ถูก
คือมันจะกรอบถูกต้องไหมครับอะไรที่กรอบๆเนี่ยมันจะผ่านการทอดมา
แน่นอน
ทานเยอะๆ มันไม่ดีต่อสุขภาพ
อ๋อน้ำมันใช่ไหมเห็นบอกว่า
แต่ที่สำคัญที่กำลังบอกว่า
อืม
ตอนนี้เนี่ยเรามีการวิจัยนะคุณผู้ชมครับ ข้าวขนมข้าวแตนอย่างนี้ที่ทอดๆเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่ต้องทอดแล้ว
เฮ้ยกินดิบๆเหรอ
ไม่ใช่ เขามีวิธีในการจัดการที่จะทำให้มัน
ฮะ
ใกล้เคียงกับการทอดมาก ต้องติดตามครับคุณผู้ชมครับสำหรับท่านใดที่ชอบ ขนมข้าวแตนแต่ว่ากลัวเรื่องของสุขภาพ
และผู้ที่จะให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับขอต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศรีสุวรรณนฤนาถวงศ์สกุลนะครับรองคณบดีคณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
สวัสดีอาจารย์คร
สวัสดีครับอาจารัย์ครับ
บ สวัสดีครับ
อันนี้อาจารย์ต้องเอามาฝากแน่ๆ
ใช่ครับ
วันนี้นะครับยังมีน้องๆจากทางบ้านด้วย
ครับ
มาร่วมอยู่กับเราที่นี่นะครับแน่นอนวันนี้น้องๆมาจาก อาร์ แบค นั่นเองครับ สวยทั้งนั้น
ผู้เข้าแข่งขันของเราวันนี้น่าสนใจมากทั้งสี่ท่านเลยนะครับเป็นเรียกว่าเป็นคนรุ่นใหม่
ครับ อืม
นะครับ คนรุ่นใหม่ที่มีความรู้มากมายจะมาแข่งขันกันนะครับ จะเป็นใครเชิญครับ
วิจัยไทยคิดวันนี้ตอนข้าวแตนไร้มัน มาดูกันครับว่าผู้เข้าแข่งขันของเราเตรียมตัวกันมาอย่างไรบ้าง เริ่มจากทีมแรกทีมสายฝนนำทีมโดยอิดและเอก ทั้งคู่กำลังขมักเขม้นกับการทำข้าวแตนมากเลยนะครับ แต่รสชาติจะเป็นอย่างไรนั้น ต้องลองไปถามกันเอาเองนะครับ
อืม ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราทำได้ขนาดนี้ เรื่องข้าวแตนเราไม่แพ้ใคร ทีมสายฝน อี
มาถึงทางทีมข้าวปั้นกันบ้างครับนำทีมโดยแปงและแดบคล่องแคล่วกันดีจริงๆเลยครับพี่น้องคู่นี้ไม่รู้ว่ารสชาติข้าวแตนจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ทีมข้าวปั้นสู้
เอาละครับขอต้อนรับทีมแรกครับทีมข้าวปั้นครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะฮะสู่รายการวิจัยไทยคิดนะครับคุณคุณแปงศึกษาอยู่เปล่า
เรียนอยู่ปีสามคณะครุศาสตร์จุฬาครับ
แล้วน้องแดบล่ะครับ
เพิ่งจบจากนิติศาสตร์จุฬาค่ะ
ชอบทานข้าวแตนไหม
ก็ก็เพิ่ง
รู้จักไหมรู้จักไหมข้าวแตน
เพิ่งเคยกินประมาณแบบสองอาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ
อ๋อเพิ่งทานเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วเหรอครับ
ใช่ไปเชียงใหม่มา
อร่อยไหมทาน
ก็อร่อยดีค่ะกรอบๆดี
อ่ะแล้วเดี๋ยวเราคุยกันนะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ มาถึงทีมสายฝนครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
ทีม
ครับ
ครับ
สายฝนนะฮะ
ครับผม
เป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกันครับ
พี่น้องกันครับ
ยังเรียนอยู่หรืออะไรยังไงครับ
อ๋อเพิ่งเรียนจบครับอ่าวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาครับ
น้องเอกนะครับ
อ๋อ ตอนนี้ศึกษาอยู่ปีสี่ครับ
ทำ
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลครับ
ข้าวแตนเคยทานไหม
เคยครับ
เป็นเป็นยังไงบ้าง
ก็ อร่อยดีครับ มี เคยไปดูเขาทำมาด้วยครับ
น้ำ เอ้ยจริงเปล่า
จริงครับ <laughs> อ๋อ
เลยดูเขาทำที่ไหนยังไง
ตอนไปออกค่ายที่สุโขทัยอะครับ เคยเคยมีคุณคุณยายที่ที่บ้านที่ไปอยู่เขาทำให้ให้กินครับ
วันนี้เราจะนำเสนอข้าวแตนที่ไม่ต้องทอด พอนึกออกไหมว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง
อืม
รสชาติจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้าวแตนนะครับ เชิญครับ
ข้าวแตนขนมแผ่นกลมๆที่เหมาะกับการทานเล่น มีรสชาติหวานหอม มีความกรุบกรอบ สามารถสร้างความอร่อยให้กับคนทุกเพศทุกวัยได้เป็นอย่างดี ข้าวแตนเป็นขนมพื้นบ้าน มีถิ่นกำเนิดจากการที่ชาวบ้านในภาคเหนือสมัยก่อน ส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกร ทำไร่ ทำนา มีรายได้ไม่มากนัก นิยมรับประทานข้าวเหนียวเป็นหลัก หากมีข้าวเหนียวเหลือ ก็มักนิยมนำมาตากให้แห้ง เพื่อเป็นการถนอมอาหาร สามารถเก็บไว้ทานได้นาน เมื่อจะทานจะนำไปทอด เรียกว่าข้าวเย็นทอด และต่อมาภายหลังได้ดัดแปลง โดยการนำน้ำตาลหรือน้ำอ้อยมาราดลงบนข้าวแตนทอด ที่ผสมน้ำแตงโม เกลือ งา เพื่อเพิ่มรสชาติ บ้างก็นำเอาสมุนไพรมาตกแต่งเป็นข้าวแตนหน้าต่างๆ เพื่อเป็นขนมจำหน่ายภายในชุมชน ในปัจจุบันข้าวแตนได้รับความนิยม และกลายเป็นของฝากสร้างชื่ออีกอย่างหนึ่งของคนภาคเหนือได้เป็นอย่างมากค่ะ
ที่มาของข้าวขนมข้าวแตนก็คือเป็นขนมเสบียง เป็นขนมบริโภคเชิงวัฒนธรรม ซึ่งมันเป็นขนมประจำถิ่นของภาคเหนือ นะครับ ข้าวข้าวแตนชื่อจริงๆก็คือมามันเพี้ยนมาจากคำว่าขนมลังแตนนั่นเองนะครับ อันนี้มันมามาเพี้ยนไปเพี้ยนมาก็เป็นข้าวแทน พอภาคกลางเรียกข้าวแทน แต่ภาคเหนือจะเรียกข้าวแตนเพราะว่าจากจ๊ะเป็นเจ้าอ่าก็เลยที่มาของข้าวแตนก็คือ นั่นเองนะครับ
ไม่เป็นการเสียเวลาใดๆทั้งสิ้นเพราะเราจะเข้าสู่คำถามที่หนึ่งกันเลยนะครับตั้งใจฟังคำถามให้ดีนะฮะมูลค่าสิบคะแนนนะครับ คำถามที่หนึ่งของเราถามว่าการทอดข้าวแตนไม่ให้อมน้ำมันควรทำอย่างไร หนึ่ง ทอดที่อุณหภูมิต่ำป้องกันการไหม้ สอง ทอดที่อุณหภูมิสูงใช้ระยะเวลาสั้นหรือ สาม ใช้น้ำมันถั่วเหลืองแทนน้ำมันปาล์ม หนึ่งนาทีเชิญครับ เสียงดังฟังชัดนะฮะให้น้องๆได้ยินอาจารย์ฟังอยู่ด้วยนะครับ เชิญครับ
ก็ข้อหนึ่งครับน่าจะตัดทิ้งได้เลย คือถ้าทอดอุณหภูมิต่ำมันก็น่าจะต้องทอดนานนะครับ มันก็น่าจะอมน้ำมันอยู่แล้ว ส่วนข้อสาม
มันดูไม่เกี่ยวอะค่ะคือใช้น้ำมันอะไรมันก็อมอยู่ดีก็ตัดไปสองก็เลยเหลือข้อเนี้ยค่ะ
คือเวลาเราทอดเอาไปแล้วให้น้ำมันร้อนๆหรือว่าให้มันขึ้นมาเร็วคือแบบเราพยายามให้ข้างนอกมัน มันสุก แล้วก็ข้างในให้มันคือถ้าทอดนานเกินไปโดยใช้น้ำมันร้อนเนี่ยมันจะมันจะไหม้ ฮะแล้วก็เพื่อให้ข้างนอกมันกรอบได้ได้ที่อะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งข้อหนึ่งเนี่ยยิ่งถ้าทอดนานเนี่ยมันก็จะยิ่งอมน้ำมัน
อือฮึ
แล้วยิ่งอุณหภูมิต่ำเนี่ยมันก็ยิ่งอมขึ้นมายังไงมันก็ต้องอมเราก็อาจต้องมาพักไว้หรืออะไรก็ตาม ส่วนข้อสามเนี่ยเป็นน้ำมันพืชเหมือนกัน
ครับก็คือน้ำมันถั่วเหลืองกับน้ำมันปาล์มคิดว่าไม่น่าจะแตกต่างกันในเรื่องของการที่จะอมน้ำมันครับ
ใช่ไหม
เพราะเป็นน้ำมันพืชเหมือนกันไม่ได้เปรียบเทียบระหว่างน้ำมันพืชกับน้ำมันที่ทำจากสัตว์อะไรเงี้ยครับ
ได้ฟังการวิเคราะห์ของทั้งสองทีมแล้วนะครับคุณเบสครับไปฟังดูว่าน้องๆว่ายังไง
ข้อนี้นะครับทั้งสองทีมครับตอบออกมาเป็นข้อเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเดี๋ยวให้น้องๆที่อยู่ด้านหลังผมนะครับเขาให้คะแนนกันก่อนดีกว่านะครับว่าห้าคะแนนแรกนั้นจะเป็นของใครนะครับถ้าพร้อมแล้วถือป้ายนะครับหนึ่ง สอง สาม ยกป้ายครับ ตอนนี้คะแนนรอบแรกออกมาแล้วนะครับสำหรับห้าคะแนนแรกนี้ครับสิบสามเสียงครับตกเป็นของทีมข้าวปั้นนะครับและยี่สิบเจ็ดเสียงทีเดียวครับสำหรับทีมสายฝนเพราะฉะนั้นทีมสายฝนห้าคะแนนครับ
นำไปก่อนห้าคะแนนนะครับสำหรับทีมสายฝนนะครับคำถามของเราในข้อแรกนี้นะฮะทั้งสองทีมตอบเหมือนกันก็คือทอดที่อุณหภูมิสูงใช้ระยะเวลาสั้น และนี่ก็คือคำตอบที่ ถูกครับเพราะฉะนั้นทั้งสองทีมนะครับรับเพิ่มไปทีมละสิบคะแนนครับ คะแนนรวมครับทีมสายฝนมีอยู่ สิบห้า คะแนน ทีมข้าวปั้นนะครับมีอยู่ สิบ คะแนนตามหลังอยู่แค่ ห้า คะแนนเท่านั้นนะครับ อาจารย์ครับทำไมถึงเป็นคำตอบนี้ครับที่เราจะต้องทอดในอุณหภูมิที่สูงและใช้ระยะเวลาสั้นครับอาจารย์ครับ
ค่ะเนื่องจากกลไกการดูดซึมน้ำมันของอาหารที่ผ่านการทอดนะคะเกิดจากการเคลื่อนที่หรือว่าการแพร่ของน้ำมันเข้าไปในอาหารระหว่างการทอดหรืออีกอันหนึ่งก็คือหลังจากการทอดก็มีการแพร่ของน้ำมันเข้าไปด้วยเหมือนกันนะคะแต่ในระหว่างการทอดเนี่ยการทอดที่อุณหภูมิสูงจะทำให้น้ำเนี่ยระเหยได้เร็วแล้วก็สร้างความดันไอขึ้นมาได้มากกว่านะคะทำให้อาหารเนี่ยพองด้วยแล้วก็ใช้เวลาทอดเนี่ยสั้นแต่ถ้าเราทอดที่อุณหภูมิต่ำเนี่ยการที่น้ำมันจะค่อยๆระเหยเนี่ยจะต้องใช้เวลานานแล้วก็ความดันไอที่เกิดขึ้นก็จะต่ำข้าวแตนก็อาจจะไม่พองแล้วก็ใช้เวลานานเนี่ยจะทำให้การอมน้ำมันเนี่ยหรือว่าการแพร่ของน้ำมันเข้าไปในอาหารเนี่ยเกิดได้นานกว่าก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีน้ำมันอยู่มากกว่าการทอดที่อุณหภูมิสูงค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับอาจารย์ครับ จากข้าวแตนนะครับทั่วไปที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ จนมาถึงข้าวแตนไร้มันที่เราจะพูดถึงนะครับ เป็นการคิดค้นข้าวแตนชนิดใหม่นะครับ ที่เราจะพูดถึงในวันนี้ ก่อนอื่นเรียนถามอาจารย์ก่อนเลยนะครับ ว่าทำไมอาจารย์ถึงเลือกข้าวแตนมาวิจัยมาศึกษาล่ะครับอาจารย์ครับ
ข้าวแตนเนี่ยเป็นขนมพื้นบ้านของทางภาคเหนือนะคะแล้วก็เป็นของฝากที่ได้รับความนิยมเนี่ยเป็นอย่างมากนะคะแต่เนื่องจากว่าข้าวแตนเนี่ยจะต้องผ่านการทอดทำให้มีปริมาณน้ำมันเนี่ยอยู่ในผลิตภัณฑ์ซึ่งถ้าเรากินเยอะเกินไปนะคะก็จะส่งผลเสียให้กับสุขภาพได้นะคะก็จึงเป็นสาเหตุว่ามาสนใจศึกษาตัวของข้าวแตนนี่ค่ะ
แต่ทราบมาว่าการวิจัยในครั้งนี้นะครับมีโจทย์ตั้งบอกไว้ว่าอยากจะทำให้ข้าวแตนเนี่ยมีอายุยืดออกไปหรือนานมากขึ้น
ค่ะคืองานงานวิจัยอันนี้เนี่ยเป็นงานที่เราได้มาจากผู้ประกอบการนะคะซึ่งเขาอยากจะทำข้าวแตนเนี่ยเพื่อจำหน่ายออกไปถึงต่างประเทศด้วยการที่ข้าวแตนทอดเนี่ยมันจะมีอายุการเก็บที่ไม่นานพอก็คือถ้าไปถึงเมืองนอกปุ๊บจะมีเวลาที่จะวางจำหน่ายเนี่ยอยู่ได้ไม่นานนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เลยเป็นโจทย์ของทางผู้ประกอบการแล้วก็ร่วมกับเราได้รับการสนับสนุนจากโครงการ ไอ อาร์ Push ของสกวนะคะก็เลยคิดเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะลดปริมาณน้ำมันในข้าวแตนลงทำให้มันสามารถเก็บได้นานขึ้นนะคะสามารถไปวางจำหน่ายต่างต่างประเทศได้นะคะ
ครับ
นอกจากนี้ก็คือเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะถ้าเราลดปริมาณน้ำมันได้เนี่ยก็จะทำให้สุขภาพเราก็จะดีขึ้นกินได้เยอะขึ้น
อืม อันนี้สำคัญเลย อืม ครับผมแสดงว่าได้ประโยชน์สองต่อกันเลยทีเดียวนะครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วปกติข้าวแตนทั่วๆไปนี่เก็บได้ระยะเวลายาวนานแค่ไหนครับ
ก็โดยทั่วไปเนี่ยก็ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาอยากจะได้นานกว่านี้
ครับ แล้วมีโจทย์ไหมครับว่าต้องนานเท่าไหร่หรือว่าที่ทำการวิจัยออกมาแล้วจนสำเร็จแล้วอันนี้มันนานเท่าไหร่ครับ
ผู้ประกอบการต้องการให้ได้ประมาณสักหกเดือนเป็นอย่างน้อย
ครึ่งปีแล้วเหตุผลทำไมปกติข้าวแตนปกติทั่วไป สองสาม เดือนมันถึงหมดอายุเร็วขนาดนั้นครับอาจารย์
ก็เพราะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการทอดนะคะทำให้มีปริมาณใช่มีน้ำมันอยู่ในข้าวแตนนะคะ
นี่คือปัจจัยหลักเลย ครับผม
เอาละครับนั่นคือข้อมูลนะฮะถ้า ผู้เข้าแข่งขันฟังดีๆนะครับอาจารย์พูดออกมานะครับเพราะว่ามันจะมีส่วนเกี่ยวกับคำถามที่สองของเรานะครับ คำถามที่สองนะครับ ถามว่า ข้าวแตน ที่วางจำหน่ายในปัจจุบัน มีอายุการเก็บรักษาสั้น เกิดจากสาเหตุใด หนึ่ง เหม็นหืน สอง ขึ้นรา หรือสาม สีเปลี่ยน หนึ่งนาทีนะครับ
ครับ
ครับ
เชิญครับ
ครับคือที่คิดว่าข้าวแตนที่ที่ทำงานเนี่ยครับมีอายุการรักษาสั้นเพราะว่าเอ่อตามที่อาจารย์ได้บอกไว้ครับว่าสาเหตุมาจากว่าเราทำข้าวแตนโดยการทอดทีนี้พอทอดแล้วเนี่ยพอเราทิ้งไว้นานๆมันก็มีโอกาสที่จะเหม็นหืนได้
เพราะมีน้ำมันด้วยใช่ไหมใช่น้ำมันมันทำให้เหม็นหืน
เราก็เลยเพราะมีน้ำมันอยู่ เราก็เลยคิดว่าน้ำมันเนี่ยน่าทำให้เกิดการเสียโดยการเหม็นหืนได้ครับส่วนเรื่องของเชื้อราปกติจะขึ้นในพวกที่มีความชื้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ คิดว่าการเก็บถ้าเกิดเราเก็บดีๆเราเก็บในภาชในภาชนะที่โอเคที่ดีในเก็บในอุณหภูมิที่พอเหมาะ ก็ไม่น่าจะมีผลเรื่องของเชื้อรานะครับแล้วก็ เอ่อเรื่องของสีเปลี่ยนเนี่ยคิดว่าข้าวแตนที่ทอดมาแล้วเนี่ยไม่น่าจะมีสีเปลี่ยนไม่เหมือนกับพวกที่เป็นอาหารสดอย่างเงี้ยครับ
อาหารสด
คือส่วนใหญ่แบบของทอดอย่างเงี้ยเวลาเก็บไว้นานๆมันก็จะเริ่มไม่กรอบเริ่มเหม็นหืนยกตัวอย่างอย่างแคบหมูอย่างเงี้ยค่ะเก็บไว้นานๆก็เหม็นเพราะว่าแบบเอออาจจะเป็นเพราะทอดด้วยน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็อย่างมันไม่น่าขึ้นราค่ะเพราะว่าก็ส่วนใหญ่ที่เห็นขึ้นราก็แบบขึ้นพวกแบบของสดผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เออ ก็น่าจะเพราะอย่างเงี้ยก็ สีเปลี่ยนดูไม่ค่อยปิไม่ค่อยเกี่ยวอะค่ะ ก็เลยตอบเหม็นหืนค่ะ
ขอบคุณครับคุณเบสครับ
ข้อนี้ตอบเหมือนกันอีกแล้วทั้งสองทีมเลยนะครับ แต่เดี๋ยวฟังกันก่อนแล้วกันว่าน้องๆแถวๆนี้เนี่ยเขาจะมีความคิดเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ
ข้าวแต๋นเนี่ยมีส่วนผสมของน้ำมัน ถ้าเก็บไว้นานๆเนี่ยจะมีเอ่อเอาเรามารับประทานเนี่ยจะมีกลิ่นเหม็นเหินขึ้นมาค่ะแล้วแบบถ้ามารับประทานเนี่ยจะไม่ดีต่อสุขภาพแล้ว ทานไม่ได้เลยอะค่ะ
อ่ะตอนนี้มาดูกันนะครับว่าน้องๆเขาชอบนะครับความคิดเห็นของทีมไหนเพราะว่าคำตอบออกมาเหมือนกันนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับหยิบป้ายให้พร้อมครับหนึ่ง สอง สามยกป้ายครับ และคะแนนรอบสองออกมาแล้วนะครับข้อนี้ค่อนข้างจะสูสีกันสักเล็กน้อยนะครับมาดูที่ข้าวปั้นก่อนรับไป สิบแปดเสียงครับและสายฝนยี่สิบสองเสียงเพราะฉะนั้นสายฝน อีกห้าคะแนนรับไปเลยครับ
สายฝนตอนนี้มีคะแนนนะฮะรวมกันทั้งหมดยี่สิบคะแนนครับข้าวปั้นนะฮะสิบคะแนนข้อนี้ตอบเหมือนกันอีกคำตอบที่ถูกต้องคือ เหม็นหืนครับ ทั้งสองทีมตอบถูกนะครับก็รับไปทีมละสิบคะแนนครับคะแนนรวมตอนนี้ข้าวปั้นมีอยู่ยี่สิบคะแนนครับส่วนสายฝนมีอยู่สามสิบคะแนนอาจารย์ครับทำไมถึงเป็นเหม็นหืนครับ
โดยทั่วไปตอนนี้เนี่ยในผลิตภัณฑ์เนี่ยมีน้ำมันอยู่ เมื่อน้ำมันสัมผัสกับอากาศ ออกซิเจนในอากาศก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาที่เราเรียกว่าออกซิเดชันเป็นปฏิกิริยาเคมีกับกรดไขมันที่มีอยู่ในน้ำมันนะคะ แล้วจะทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยเกิดการเหม็นหืนได้นะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยข้าวแต๋นเนี่ยเขาจะเก็บในถุงพลาสติกใสใช่ไหมคะ ซึ่งการเก็บถุงพลาสติกใสเนี่ยจะทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยสัมผัสกับ แสงแล้วก็ความร้อนได้นะคะ ซึ่งแสงกับความร้อนเนี่ยก็จะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเคมีที่ทำให้เกิดการเหม็นหืนได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
อ่ะสถานการณ์ตอนนี้สายฝนนำอยู่นะครับ ข้อต่อไปเป็นข้อสุดท้ายมีมูลค่าสิบห้าคะแนนนะครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเราจะกลับมาดูนะครับว่าข้าวแต๋นไร้มันเป็นอย่างไรสักครู่เดียวครับ
เอ่อเนื่องจากว่าผู้บริโภคนะครับที่ต้องไม่ต้องการน้ำมัน นะครับที่จากการทอดเราก็เลยมาหาวิธีว่าจะทำยังไงให้ตอบโจทย์ผู้บริโภคได้ว่าจะกินข้าวแต๋นแล้วไม่ต้องทอดด้วยน้ำมัน นะมันก็เลยมาเข้ากับงานดรศรีสุวรรณที่จะเอาข้าวแต๋นเนี่ยไปอบด้วยคลื่นไมโครเวฟ นะครับ
เมื่อได้โจทย์ปัญหาของข้าวแต๋นคือการเหม็นหืนซึ่งเกิดจากการทอดในน้ำมันทำให้อายุการเก็บรักษาสั้นและมีปริมาณน้ำมันที่สูงเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆดังนั้นทีมนักวิจัยซึ่งนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศรีสุวรรณนฤนาถวงศ์สกุลจึงคิดค้นการลดปริมาณน้ำมันโดยการหาวิธีการทำให้ข้าวแต๋นพองด้วยวิธีอื่นที่ไม่ใช้การทอด การใช้คลื่นไมโครเวฟจึงเป็นวิธีการหนึ่งที่สามารถทำให้ข้าวแต๋นพองได้โดยปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการพองตัวที่ศึกษาได้แก่ความชื้นในข้าวแต๋นดิบกำลังไฟและเวลาที่ใช้ในการพองตัว การทดลองเริ่มจากการเตรียมข้าวแต๋นโดยการนึ่งข้าวเหนียวที่แช่น้ำข้ามคืนแล้วให้สุกแล้วนำผสมกับน้ำแตงโมจากนั้นนำมาขึ้นรูปเป็นแผ่นกลมนำไปอบแห้งด้วยตู้อบลมร้อนจนมีความชื้นตามต้องการ ส่วนขั้นตอนต่อมานำมาทำให้พองในเตาอบไมโครเวฟเมื่อได้ความชื้นที่เหมาะสมก็ได้ศึกษาถึงผลของกำลังของเครื่องไมโครเวฟและเวลาที่ใช้ในการพองตัวเพื่อให้ได้ข้าวแต๋นไร้มันที่มีลักษณะที่ดี
นะครับคุณผู้ชมครับที่อยู่ด้านหน้าของเราตรงนี้นะครับก็คือข้าวแตนในรูปแบบต่างๆนะครับวันนี้ต้องคงต้องให้อาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงครับว่ามีอะไรยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
โอ้โห สารพัดแบบเลยนะครับ
ก็อันนี้ก็จะเป็นข้าวแตนที่ดั้งเดิมเขามีกันมานะคะ ก็คือข้าวแตนด้วยราดด้วยน้ำอ้อยนะคะ
ครับ
อืมอันนี้คุ้นอยู่แล้วนะฮะ
เสร็จแล้วใช่ค่ะแล้วส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นข้าวแตนที่เขาปรับปรุงหรือว่าพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้น
อ่ะ
ก็เป็นข้าวแตนที่มีหน้าต่างๆกันนะคะ
อ่าครับอันนี้เป็นงา
หน้างานหน้าธัญพืชอันนี้เป็นหมูหยองน้ำพริกเผาค่ะ
ครับ
อืมเหมือนกับเพิ่มคุณค่า
ครับผม
ค่ะ
เข้าไปอีก
ครับ
ส่วนตัวเล็กๆ
ใช่ไหมครับ
อันเล็กๆนี่แหละฮะ
นี่ก็จะเป็นข้าวแตนที่เขาทำให้ อ่าขนาดเนี่ยมันพอดีคำ อันนี้จะเป็นข้าวแตนดิบนะคะ ก็คือข้าวแตนที่เรานึ่งเสร็จแล้วมาผสมน้ำน้ำแตงโมนะคะ แล้วก็มาขึ้นรูปอบแห้งนะคะ ก็จะได้เป็นตัวข้าวแตน ซึ่งถ้าปกติเนี่ยเขาก็จะเอาข้าวแตนเนี่ยไปทอดในน้ำมัน ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
ครับ อย่างนี้นะฮะ
อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
ครับ
ส่วนที่ตัวเองทำนี่ก็คือจะเอาข้าวแตนอันนี้นะคะ ไปขึ้นไปทำให้พองเนี่ยด้วยเทคนิคไมโครเวฟนะคะ
ครับ
ก็จะได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในนี้
อืม อ๋อจากอันนี้จะกลายมาเป็นอันนี้
ค่ะ สาเหตุที่ใช้ไมโครเวฟเนี่ยเพราะว่าเราต้องการหลีกเลี่ยงน้ำมันที่ได้จากการทอดนะคะ แล้วคลื่นไมโครเวฟเนี่ยมันก็สามารถทำให้อาหารเนี่ยร้อนภายในตัวของผลิตภัณฑ์เนี่ยได้อย่างรวดเร็ว ทำให้น้ำเนี่ยระเหยกลายเป็นไอ แล้วก็สร้างความดันไอสูงจนกระทั่งดันให้เมล็ดข้าวเนี่ยพองออกนะคะ เราก็เลยได้ข้าวแตนที่มันพองโดยไม่ต้องใช้การทอด
อืม
ทอดเพราะฉะนั้นเนี่ยสองอย่างนี้จะแตกต่างกันใช่ไหมอาจารย์อันนี้คืออันที่
นะคะ ทอด
ทอดมาอันนี้คือ
เข้าไมโครเวฟค่ะ
หรือที่เราเรียกกันว่าเป็นข้าวแตนไร้มัน
ค่ะ
นะครับคือประเภทนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
อืม
เดี๋ยวลองชิมกันเลย
กินไปรู้สึกมันมีมันนะครับ
มันรู้สึกได้เลยเนาะพอพอทำไมมันจะ
อืมอืม
ใช่ครับอันนี้มันก็ไม่มีครับ
มันๆนะที
อืม
ไม่มีน้ำมันเลยครับรู้สึกได้
มันคือมันแห้งกว่านิดหนึ่งนะครับ
อืมอืม
อืม
ผลิตภัณฑ์ที่เราทำให้พองด้วยไมโครเวฟเนี่ยจะมีปริมาณน้ำมันเนี่ยประมาณอยู่ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือเดิมของมันอยู่แล้วกับส่วนผสมบางอย่างที่ที่ผู้ประกอบการเขาใช้อยู่นะคะ ส่วนถ้าเราทอดให้พองเนี่ยจะมีน้ำมันประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเยอะกว่าเยอะมากเลยนะคะ
อืม
อืม
แต่ว่า การทำให้พองด้วยไมโครเวฟเนี่ยการพองตัวเนี่ยมันจะน้อยกว่าน้ำมันนะคะ
อันนี้เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นข้อแตกต่างนะครับ
นี่คือขนาดนะ
อันนี้คือขนาดที่เป็นการทอดนะฮะอันนี้คือขนาดที่เป็นไมโครเวฟจะเห็นได้นะครับว่าขนาดของไมโครเวฟนั้นจะเล็กลงมาหน่อย
เออแล้วอย่างนี้มันจะมีผลต่อผู้ประกอบการไหมครับเพราะเวลาใส่ถุงนะ เยอะๆอ่ะมันก็จะดูแบบ
มันต้องใส่เยอะขึ้นหรือเปล่าอาจารย์
น้อยลงนะ
ก็ส่วนใหญ่เขาก็ขายด้วยน้ำหนักอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ใช่
อ๋อครับ
ทีนี้ก็คือข้อดีของเขาก็คือเพื่อสุขภาพก็เหมือนกับกลุ่ม
ครับ
อืม
ตลาดผู้บริโภคอีกกลุ่มหนึ่งที่ห่วงใยสุขภาพค่ะ
อีกกลุ่มที่เขาเขาคำคำคำนึงถึงเรื่องของสุขภาพนะเดี๋ยว
ครับ
เราจะเข้าสู่คำถามสุดท้ายเลยนะครับขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับเดี๋ยวเชิญประจำที่เลยครับเชิญครับ
เชิญครับอาจารย์ครับ
คำถามที่สามมีมูลค่าสิบห้าคะแนน ถามว่า ข้อใด ส่งผลต่อการพองตัวของข้าวแตนไร้มันไมโครเวฟ หนึ่ง ปริมาณสารให้กลิ่นในข้าวแตน สอง ปริมาณสารกันหืนในข้าวแตนหรือ สาม ปริมาณน้ำในข้าวแตนหนึ่งนาทีครับเชิญครับ และเป็นอีกหนึ่งครั้งครับสำหรับสองทีมนี้คือตอบเหมือนกันครับข้อสามคือปริมาณน้ำในข้าวแตน
ก็คิดว่าการที่ข้าวแตนมันจะพองตัวเนี่ยก็คือมันเกิดจากเอ่อเขาใช้คลื่นไมโครเวฟไปทำให้โมเลกุลของของของน้ำที่อยู่ในข้าวแตนนะครับมันมันระเหยขึ้นมาแล้วพอเหมือนกับน้ำในข้าวแตนระเหยก็จะมีแรงดันดันให้ข้าวแตนพองออกอะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับปริมาณน้ำที่อยู่ในข้าวแตน
ก็คือข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยมันก็ตัดทิ้งได้เลยเพราะว่า สารให้กลิ่นกับสารกันหืนมันก็อยู่กับของกลิ่นกับด้านอะไรอย่างเงี้ยครับแต่คือถ้าปริมาณน้ำเนี่ย มันก็น่าจะเกี่ยวข้องมากกว่าแบบโมเลกุลเลยนะครับ
ขอบคุณครับคุณเบสครับ
โอ้โห วันนี้นะครับทั้งสามข้อตอบเหมือนกันหมดเลยนะฮะ แต่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนดีกว่าความคิดเห็นนะครับ อาจจะแตกต่างก็ได้นะครับสำหรับคำตอบข้อนี้
ก็เลือกข้อสามแล้วกันค่ะเพราะว่า
อ๋อเลือกเลยนะ ทำไมอ่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า ข้าวแตนมีส่วนประกอบคือน้ำอยู่ด้วยก็คือถ้าเปรียบเทียบกับ กันก็คือเหมือนกับการหุงข้าวค่ะคือมีน้ำเป็นตัวช่วยในการพองตัว
อืม
ก็คือ ก็เหมือนกันกับข้าวแตนนะคะ
อ่ะว่ากันนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ครับคงต้องให้คะแนนอีก ห้า คะแนนนะครับสำหรับข้อสุดท้ายนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม ยกป้ายครับ รอบนี้ครับข้าวปั้นได้ไปทั้งสิ้น สิบเจ็ด เสียงนะครับ และ ยี่สิบสาม เสียงสำหรับทีมสายฝน เพราะฉะนั้นโอ้โหวันนี้สายฝนกวาดเรียบเลยนะครับ คะแนนจากคนดูอีก ห้า คะแนนครับ
สายฝนตอนนี้มีคะแนนนำอยู่นะครับสามสิบห้าคะแนนข้าวปั้นมีอยู่ยี่สิบคะแนนนะครับมาถึงตรงนี้ข้อสุดท้ายจะตอบถูกหรือเปล่า คำตอบครับ ปริมาณ น้ำในข้าวแตนครับตอบถูกทั้งสองทีมเลยครับ รับไปเลยทีมละสิบห้าคะแนนนะครับทำให้ทีมข้าวปั้นมีทั้งหมดสามสิบห้าคะแนนและทีมสายฝนทั้งหมดห้าสิบคะแนนเป็นผู้ชนะการแข่งขันในวันนี้ครับ อาจารย์ครับจากการวิเคราะห์ของน้องๆทั้งสองทีมซึ่งวิเคราะห์ใกล้เคียงกันในเรื่องของปริมาณน้ำ
ค่ะ
ตรงนี้นะครับมีความแม่นยำขนาดไหนครับอาจารย์ครับ
ก็ตอบถูกนะคะว่าเป็นปริมาณน้ำเนื่องจากว่าคลื่นไมโครเวฟเนี่ยเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะแล้วก็น้ำเป็นโมเลกุลที่มีขั้วพอมันอยู่ในสนามไฟฟ้าหรือแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยก็จะเกิดการหันขั้ว นะคะ อย่างขั้วบวกก็ต้องหันขั้วลบไปหาอะไรเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของโมเลกุลของน้ำ เกิดการเสียดสีแล้วก็เกิดความร้อนขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ ก็จะทำให้ ตัวของน้ำเนี่ยว่ามันระเหยก็จะดันให้ข้าวแต๋นเนี่ยพองได้ แต่ว่าถ้าหากว่า น้ำเนี่ยมันน้อยเกินไปนะคะ มันก็จะไม่ไม่มากพอที่จะทำให้ตัวอย่างเนี่ยพองออกมาได้ หรือว่าถ้าเยอะเกินไปก็จะเกิดความดันเนี่ยช้าก็จะไม่พองอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็จะมีปริมาณน้ำเนี่ยจะต้องมีปริมาณน้ำที่เหมาะสมนะ
ครับ
ค่ะ
นะแต่
ส่วนปริมาณสารกันหืนเนี่ย ในในผลิตภัณฑ์เนี่ยเราไม่มีการใช้อยู่แล้วนะคะแล้วก็สารแต่งกลิ่นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันค่ะ
อืม น้องๆเข้าใจแล้วใช่ไหมฮะใกล้เคียงกับสิ่งที่เราวิเคราะห์เลยนะครับ
ถามเผื่อคุณผู้ชมนิดนึงหลายคนดูวันนี้เนี่ยเชื่อเลยว่าพยายามจะไปหาข้าวแต๋นมาใส่ไมโครเวฟที่บ้านตัวเอง อันเนี้ยทำได้ไหมครับหรือยังไง
ก็ถ้าเป็นไมโครเวฟที่บ้านนี่นะคะ ตอนนี้เนี่ยความความก็เรียกอะไรกำลังไฟเนี่ยค่ะที่ส่วนใหญ่ที่ใช้กันเนี่ยประมาณสักแปดร้อยวัตต์ก็จะ
ครับ
ครับ
น้อยเกินไป
ครับ
คือทำให้พองได้แต่ว่าเอามาแล้วอาจจะพองแค่บางชิ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอาจจะไม่ได้เป็นลักษณะแบบนี้
มันจะต้องเป็นไมโครเวฟ
กำลังไฟสูงเนาะค่ะ
แรงสูง
นั่นคือเชิงแบบอุตสาหกรรมใช่ไหม
นะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
อืมนะฮะเอาละครับสุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์แนะนำข้อคิดดีๆในการเลือกข้าวแต๋นดีกว่าเพราะผมเชื่อว่าน่าจะเป็นของฝากที่ขึ้นชื่อมาก
ค่ะ
เออ
สำหรับคนไทยเราควรจะมีวิธีการดู
ครับ
ยังไงครับ
ค่ะแล้วก็ต้องดูข้าวแต๋นที่สะอาดใหม่นะคะการใหม่นี่ก็ดูจากภาชนะบรรจุก็ได้ดมกลิ่นเอาก็ได้นะคะแล้วก็ไม่มีกลิ่นอับไม่มีกลิ่นหืน
อืมครับ อันนี้ก็เป็นวิธีนะฮะเคล็ดลับในการเลือกข้าวแต๋น
ครับผม
นะฮะถ้ามีโอกาสได้แวะทางภาคเหนือนะครับซึ่งจะเป็นขนมนะ
ของฝาก
ของฝาก
ทางภาคของฝากจากภาคเหนือเยอะแยะมากเลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับที่มาให้ความรู้กับเรานะครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
และขอบคุณนะครับน้องๆผู้เข้าแข่งขันนะขอแสดงความยินดีกับทีมสายฝนนะครับนี่คือรางวัลของคุณนะครับในการชนะครั้งนี้
โอ้โห
ขอบคุณน้องๆครับขอบคุณคร
ขอบัคุณครับขอบคุณนะครับและ
บขอบคุณครับ และน้องๆจาก
อาแบกนั่นเองครับ เอาละครับมาถึงคำถามประจำสัปดาห์ของเราในวันนี้นะครับสามารถร่วมสนุกเพื่อชิงรางวัลกับเราได้นะครับวันนี้เราถามว่าข้าวแต๋นทำมาจากอะไรครับไม่ยากเลยจริงๆครับมีตัวเลือกให้ด้วยนะครับระหว่างข้อหนึ่งข้าวเจ้าหรือข้อสองข้าวเหนียวนั่นเองส่งคำตอบของคุณเข้ามานะครับตามที่อยู่ที่เห็นด้านล่างนี้นะครับเรามีรางวัลมอบให้จากวิจัยไทยคิดครับ
สมัครมาแข่งขันกับเราได้นะครับอย่างน้องๆทั้งสี่ท่านนะฮะที่ ผมรู้เลย คุณดูรายการเราเสร็จปั๊บรีบเขียนจดหมายสมัครเข้ามาแข่งขันกับเราเลยใช่ไหมครับ ถูกต้องไหมฮะคุณหมอครับ
รีบเขียนทันทีเลยครับ
นะครับส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับวิจัยไทยคิดภารกิจเสร็จสิ้นในสัปดาห์นี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ